โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ball UD Channel นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเสียงท่อนะครับผมเนี่ย ท่อใบใหม่นะที่ผมได้ทำการซื้อมาใหม่นะขายใบเก่าเพื่อซื้อใบใหม่นะครับเป็นของ Alphapit นะครับ สิบเจ็ด นิ้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงแบบใส่จุกลดเสียงนะบอกเลยว่าใบนี้ เงียบมากๆครับกับ MT-15 มาฟังกันเลย เนี่ยเป็นไง อ่ะเป็นไงครับ อันนี้ผมใช้คอท่อตัวเดิมนะเป็นของ Comet นะครับผมงานเขาค่อนข้างที่จะดีนะครับผม ไม่รั่วเลยนะครับมีบอมตรงนี้ นะฮะ นี่ เดี๋ยวมาฟังแบบ ถอดจุกกัน
Two thousand years later.
ครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับ